กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมคะ เรามีตัวช่วยค่ะที่เรียกว่าจะสามารถผลิตน้ำในอุดมคติอ่าได้เองที่บ้านเลยคุณผู้ชม
ครับ
ก็คือว่าเครื่องกรองน้ำของ Giffarine นั่นเองอ่าต้องขออนุญาตถามอาจารย์พีนะคะว่าตอนนี้มันเป็นรุ่น Safe Plus Alkaline
ครับผม
มันมีพัฒนาการยังไง
จริงๆต้องบอกว่า Giffarine Safe Plus Alkaline เนี่ยตัวนี้
ค่ะ
พัฒนาการอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า สิบห้า ปีเลยทีเดียว
อ่าอันนี้เรียกว่าใหม่ล่าสุด
ใหม่ล่าสุดครับ
อ่า
บอกได้เลยว่าใหม่ล่าสุด แล้วก็แน่นอนว่าในอดีตเนี่ยเราเอาเอารุ่นยอดนิยมที่ขายดีอันดับหนึ่งของเรามาพัฒนาให้ดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไป
ค่ะ อืม มันต้องพัฒนาอยู่ตลอดนะของแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
เราได้ไปมีความรู้อะไรใหม่ๆมา
ครับ
เราก็เอามาเพิ่มเติม
ครับ
นะคะ ในรุ่นนี้ค่ะต้องขออนุญาตถามว่าพิเศษอย่างไร
ความพิเศษของเขานะครับ อย่างที่บอกว่าเกี่ยวเรื่องของกระแสน้ำด่าง หรือน้ำอัลคาไลน์
เออ ค่ะ
รุ่นนี้จะผลิตน้ำดื่มในอุดมคติอย่างที่ได้พูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
สี่คุณสมบัติหลักๆ จะอยู่ในนี้หมดเลย
เครื่องแค่นี้กล่องแค่นี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผลิตได้แบบว่าครบสี่ข้อเลย
ถูกต้องเลยครับ เป็นน้ำดื่มในอุดมคติที่เหมาะกับสุขภาพของเรานะครับผม
อ๋อ ค่ะต้องขออนุญาตถามลึกลงไปอีกอาจารย์คะ
ถือว่า ครับ
เครื่องกรองน้ำพอพูดว่ากรองน้ำเราต้องรู้อยู่แล้วว่ามีไส้กรอง
ครับ
อ่าไส้กรองของเขาเนี่ยมีกี่ขั้นกี่ชั้นเป็นยังไงกรองอะไรได้บ้าง
ครับ
เชิญเลยค่ะ
อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วรุ่นนี้นะครับ ถือว่ามีกระบวนการกรองมากถึง
ค่ะ
เก้า ขั้นตอนเลยทีเดียว
เก้าคุณผู้ชมกว่าจะได้กินน้ำเนี่ยเก้าขั้นตอนอ่ะ
ครับผม ถ้ามองแยกแค่ว่าของเรื่องของ อ่า กรองฝุ่นกรองสารฆ่าเชื้อเนี่ยนะครับ
อันนี้เบเบ
เบเบนะครับตัวนี้เป็นพื้นฐานมากๆเลย
เออ ค่ะ
นะครับ แต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นก็คือประโยชน์ที่มากขึ้น
อืม
วันนี้ในเรื่องของกรองกำจัดเชื้อโรคเนี่ยรุ่นนี้มีมากถึง สอง ชั้น
โอ
ในข้ณะที่เครื่องน้ำทั่วๆไปกำจัดเชื้อโรคชั้นเดียวก็จำหน่ายกันแล้วครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้สองชั้นคุณผู้ชมอืม
อ่าสองชั้นเลยทีเดียวนะครับ แบบไม่ต้องใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับ
เออเลิศจังเลยนะดีเออค่ะ
อ่า นะครับ ที่สำคัญเราเพิ่มคุณค่าให้กับเขา
ค่ะ
นะครับ น้ำของเราเป็นน้ำดื่มในอุดมคติมีคุณสมบัติดีๆมากมายเลย
ค่ะ
นะครับผม ถ้าเกิดว่ามาลองลงลึกไปเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกว่าใน ในรุ่นนี้จะมีไส้กรองหินแร่
มีหินแร่ด้วย
มีหินแร่ครับ ข้อที่หนึ่งคือเพิ่มแร่ธาตุที่มีประโยชน์
อืม อาค่ะ
ปกติในรุ่นเดิมเนี่ยเราก็มีการเพิ่มไส้กรองหินแร่อยู่แล้วนะครับแต่จะเน้นแคลเซียมและแมกนีเซียม
ค่ะ ค่ะ
และแร่ธาตุอื่นๆประปราย
ค่ะ
นะครับ แน่นอนแคลเซียมบำรุงกระดูก แมกนีเซียมถ้าเกิดว่าพูดถึงก็คือประโยชน์เยอะมาก
อืม
แต่เราพูดง่ายๆว่าบำรุงหัวใจแล้วกันนะครับ
อาแล้วมันก็ช่วยดูดซึมแคลเซียมได้ด้วยอาค่ะ
ใช่ครับแคลเซียมแมกนีเซียมมีอยู่แล้วแต่รุ่นนี้จะเพิ่มประโยชน์ของคุณค่าแร่ธาตุอีกสองตัวพิเศษ
อืม ค่ะ
ก็คือซิลิเนียมและซิงค์หรือสังกะสีนั่นเอง
อืม อาค่ะมีประโยชน์ยังไง
ซิลิเนียมเนี่ยเอาหลักๆก็ง่ายๆคือช่วยต้านอนุมูลอิสระ
อา
นะครับดังนั้นพูดง่ายๆก็คือช่วยต้านมะเร็งป้องกันมะเร็งนี่เองนะครับ
ค่ะ อืม
สังกะสีถ้าเกิดในแง่ของสุขภาพผิวพรรณก็คือบำรุงผิวพรรณ
ค่ะ
นะครับ เกี่ยวเรื่องของกระบวนการทำงานในร่างกายด้วยสมรรถภาพต่างๆของร่างกายด้วยนะครับ
ค่ะ เออค่ะเรียกว่าหนึ่งสะอาดแน่นอน
สะอาดแน่นอนครับ
ฝุ่นเฟิ่นอะไรเรากรองสองชั้นเลยทีเดียวเชื้อโรคสองชั้นด้วยนะคะ
เชื้อโรคสองชั้นนะครับกรองฝุ่นกรองสารฆ่าเชื้อครบแน่นอนนะครับ
ครบนะคะแถมยังเพิ่ม แร่ธาตุลงไปอีก
ใช่ครับอย่างแรกคือเพิ่มแร่ธาตุนะครับสี่ตัวหลักๆครับ
อา
แคลเซียม แมกนีเซียม ซีลีเนียม กับซิงค์ และแร่ธาตุอื่นๆประปรายนะครับ
อา ค่ะ
แต่ที่เหนือกว่านั้นครับ รุ่นนี้จะมี
อืม
ceramic ball ด้วย
ใครอะ
ceramic ball เนี่ยจริงๆโอ้บางคนเอ๊ะมันคืออะไรนะครับไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
ใครอะ เออใครอะ ไม่เห็นรู้จักเลยเออ
แต่จริงจริงๆแล้วเนี่ย ceramic ball จะใช้ในวงการคล้ายๆว่าสุขภาพมาเป็นเวลานานพอสมควร
อืม
เพราะ ceramic ball จะเปล่งรังสี เอฟ ไอ อาร์ หรือ Far Infrared
เปล่งรังสีได้ด้วยเครื่องเนี้ย
จริงๆเนี่ย ceramic ball เนี่ยจะมีคล้ายๆว่าจะแผ่รังสีออกมา
อ๋อ
ค่อยๆแผ่เรื่อยๆดังนั้นน้ำเนี่ยเรียกว่าน้ำจริงๆมีคุณสมบัติมหัศจรรย์มากๆ
ค่ะ
ทางวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถหาข้อสรุปถึงคุณสมบัติต่างๆของน้ำได้สมบูรณ์แบบนะครับ
ค่ะ
บางบางบางท่านบางกระแสบอกว่าน้ำสามารถเก็บข้อมูลได้หนึ่ง trillion ไบต์เลยตอนหนึ่งกรัมของน้ำ
เหรอ เออ
ดังนั้นเมื่อน้ำผ่านรังสีต่างๆมันก็จะเก็บสิ่งที่เป็นประโยชน์ออกมานะครับ
ค่ะ อืม
Far Infrared จะช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนตามธรรมชาติ
อุ๊ย ตายฉันจะสวยแล้วนะ
อ่านะครับ
เออ
และจะช่วยเกี่ยวเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตด้วยนะครับทำให้ได้ทั้งสุขภาพและความงามนะครับ
อา ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
ดื่มเข้าไปเนี่ยยิ่งบำรุงนะครับทานควบคู่กับ
อืม
Giffarine คอลลาเจนยิ่งดี
เออ ยิ่งไปกันใหญ่
อ่ามันจะช่วยในการที่กระตุ้นเข้าไป
เออ
มีคอลลาเจนเป็นหลักและเรากระตุ้นให้มันสร้างขึ้นตามธรรมชาติเข้าไปนะครับเอามาล้างหน้ายิ่งดีเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หน้ายิ่งเด้ง หน้ายิ่งใส
เออ ไม่ แล้วมันไม่ต้องใช้ไฟด้วยไง มันก็ต้องไม่ต้องเปลืองอะไร
ใช่ครับ
ก็แค่เอามาล้างหน้า
ใช่ครับ ก็เอาน้ำสะอาดมาล้างหน้านะครับเหมือนนางงามอาบน้ำแร่แช่น้ำนม
เออ ค่ะ เออ นะคะ
อ่านะครับผม
สามารถใช้ตัวนี้ได้
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็มีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์และมี ceramic ball และช่วยกระตุ้นคอลลาเจนนะครับผมและยังมีไส้กรองหินแร่
ค่ะ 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 มีไส้กรองหินแร่อีก
ช่วยเพิ่มความเป็นด่างให้กับน้ำ อย่างที่เราบอกตอนแรกครับ
อ๋อ
น้ำที่มีความเป็นด่างจะช่วยต้านมะเร็ง
ค่ะช่วยปรับสมดุล
จะช่วยใช่ครับ จะมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ปรับสมดุลของร่างกาย
ค่ะ
จริงๆแล้วน้ำที่มีความเป็นด่างเนี่ยจะช่วยป้องกันโรคแห่งความเสื่อมต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ
โรค เอ็น ซี ดี เป็นต้น
ค่ะ
โรคที่เราสร้างเองไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน
อืม
มะเร็ง ความดัน หัวใจอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
เป็นโรคที่เราค่อยๆสร้างมาเรื่อยๆ
ค่ะ
น้ำด่าง
และโรคเสื่อมอะเออค่ะ
ใช่ครับ น้ำด่างเนี่ยจะช่วยต้านตรงนั้นนะครับผม
อ๋อ
เป็นอย่างดี นี่คือ
ค่ะ
สาม คุณสมบัติที่เพิ่มอย่างมาชัดเจน เพิ่มคุณค่า
โอ้โฮนี่แค่ฟังก็คุ้มแล้วนะ
ใช่ครับ
ต้องถามค่ะว่าพอเราฟังอย่างงี้ปุ๊บ บางคนบอก เฮ้ย ไอ้พวกแร่ท่งแร่ธาตุ เซรามิกบอล อะไรพวกเนี้ยปลอดภัยไหมอะ
อืม ครับ
น้ำที่ออกมาปลอดภัยไหมเนี่ย
อ่า จริงๆเป็นคำถามที่ดี เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับมีการส่งตรวจจากสถาบันชั้นนำทั้งในและต่างประเทศเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ที่สำคัญมาตรฐานการผลิตนะครับ ระดับสากล
เออ
ใช้มาตรฐานการผลิต ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันแปด ซึ่งเป็นมาตรฐานการผลิตที่อัปเดตที่สุดในโลกแล้ว
ค่ะ สูงสุดตอนนี้
ใช่ครับสำหรับสำหรับปัจจุบันนี้นะครับ
ใช่ไหมคะเออ เรียกว่าปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอน
วางใจได้
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ต้องถามต่ออีกว่า ไอ้พวกไส้กรองต่างๆนานาที่มันแบบว่าขั้นเทพขนาดนี้ค่ะอาจารย์
ครับ
มันมีอายุไหม หรือว่ากรองได้แบบตลอดชีวิตที่เหลืออยู่
ครับผม อย่างที่บอกย้อนไปตอนแรกครับเครื่องกรองน้ำเนี่ยทุกบ้านจำเป็นต้องมีเครื่องกรองน้ำที่ดี
อืม ค่ะ
ดังนั้นหัวใจสำคัญของเครื่องกรองน้ำคือมันก็ต้องมีอายุการเปลี่ยนไส้กรอง
อื
ถ้ามองตรงๆก็คือเครื่องกรองน้ำจะเหมือนกับเป็นเขื่อนที่กักเก็บสารพิษสารเคมีไว้ไม่ให้มันหลุดออกมา
ม อืม ค่ะ
ตราบใดที่ยังไม่เกินอายุคือพูดง่ายๆเขื่อนยังไม่ชำรุด
อา
หรือเขื่อนยังไม่ล้นน้ำน้ำยังไม่ล้นเขื่อนนั่นเอง
ค่ะ
ดังนั้นเครื่องรุ่นนี้จะมีอายุการใช้งานอยู่ที่หนึ่งปีหรือ
อืม
ห้าพัน ลิตร
ห้าพัน ลิตร หรือ หนึ่งปี
ใช่ครับก็เปลี่ยนไส้กรองครั้งหนึ่งซึ่งการเปลี่ยนไส้กรองก็ง่ายมาก
ค่ะ เครื่องยังอยู่นะ
นะครับผม
เปลี่ยนแต่ไส้กรองเออ
ใช่ครับ เครื่องเนี่ยจริงๆอายุของเขาเนี่ยใช้เป็นสิบ สิบปีก็ได้เพราะว่าวัสดุเราใช้วัสดุระดับอาหารหรือ
อืม
food grade
อ๋อ
จริงๆเราเราส่งนำเครื่องตัวนี้นะครับทุกชิ้นเลยเอาไปบดย่อยนะครับเป็นผงๆแล้วเอาไปวิเคราะห์สารปนเปื้อนสารพิษสารเคมีไม่เจอเลยครับ
ค่ะ อ๋อ
อ่ามันเป็น food grade ทุกชิ้น
เออ ก็เรียกว่ามันแบบ เขาเรียกว่ามันปลอดภัยอะ ปลอดภัยทั้งตัวเครื่อง
ใช่ครับ
ปลอดภัยทั้งน้ำที่จะผ่านออกมา
ใช่ครับ
แถมยังมีประโยชน์อีกแต่ว่าต้องเปลี่ยนไส้กรอง
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
หนึ่งปีหรือ ห้าพันลิตร
หนึ่งปีหรือ ห้าพัน ลิตร
ครับผม
เออเอาเป็นว่าจำง่ายๆประมาณ หนึ่งปี
หนึ่งปี
ประมาณนี้
บ้านทั่วๆไปก็มักจะใช้ไม่ค่อยถึง ห้าพัน ลิตรอยู่แล้ว
<chuckles> ค่ะนอกจากจะไปอยู่ตามแบบว่าโรงพยาบาล
นะครับ
หรืออะไรที่มันเป็นสาธารณะที่คนจะใช้กันเป็นประจำถูกไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ครับรุ่นนี้เราออกแบบให้ใช้กับน้ำที่ผ่านมาตรฐานน้ำใช้อาทิเช่นน้ำฝนก็ได้
อ๋อ เอาน้ำฝนมาใส่ได้
ใช่ครับน้ำถังก็ได้ครับอ่าหรือเป็นน้ำประปาที่ได้มาตรฐานถ้าเป็นน้ำประปาที่เราไม่มั่นใจน้ำประปาบาดาลน้ำประปาหมู่บ้านบางที่ก็เก็บตัวอย่างมาส่งตรวจที่ศูนย์ได้เราจะตรวจให้ฟรีนะครับเพื่อว่า
อ๋อ เออ อ๋อ เออ
มั่นใจว่าสามารถใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าน้ำอะไรก็ตามที่ใส่ลงไปแล้ว
ใช่ครับ
คือบางอย่างมันสกปรกมากเกิน
ครับผมอย่างที่บอกว่าเครื่องกรองน้ำเพื่อสุขภาพเราต้องเลือกน้ำดิบด้วย
ถูกไหมคะ ค่ะ อ
เพราะเราไม่ใช่ว่าเคืรื่องกรองน้ำที่แบบว่าเป็นเครื่องบำบัดน้ำอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ม ค่ะ
แต่เราเป็นเครื่องกรองน้ำเพื่อสุขภาพเราคงไว้ซึ่งแร่ธาตุมีการเพิ่มให้ด้วยมีความเป็นด่างดังนั้นน้ำน้ำตั้งต้นหรือน้ำดิบเนี่ยต้องดีในระดับหนึ่งพูดง่ายๆต้องเป็นน้ำประปามาตรฐานนั่นเอง
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
หรือเป็นน้ำฝนน้ำถังก็ได้
อ๋อค่ะ
ครับผม
ถ้าอย่างงั้นค่ะอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตว่า เราขออนุญาตมาดูได้ไหม
ครับ
ว่า เอ๊ะ ไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันมีหน้าตาเป็นอย่างไรเวลาซื้อไปได้อะไรบ้าง
ครับ อ่าจริงๆตัวนี้ติดตั้งง่ายมากนะครับผม
อา ใช่เมื่อกี้ได้เลยค่ะ
อ่าผมขออนุญาตโชว์ให้ดู
เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกเราว่า หนึ่ง มันไม่ต้องใช้ไฟ อันนี้เป็นความสะดวกอย่างแรกเลยอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่ามันตั้งตรงไหนก็ได้ไง
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ใกล้ป้งใกล้ปลั๊กหรืออะไรก็ตามแต่เลย
ครับ ครับโอเค
ถูกไหมคะอา
มาเริ่มจากชิ้นแรกครับคือฐานฐานเครื่องเนี่ยอย่างที่บอกว่าแม้กระทั่งฐานเครื่องก็ยังเป็นวัสดุเกรดพรีเมียมนะครับเป็นเกรดที่ปลอดภัยมากๆเลยมีความแข็งแรงนะครับทนทานไม่ต้องกลัวว่าจะแตกง่ายๆนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
และถ้าจะหยิบตัวเครื่องก็คือล้วงมือเข้าไปทั้งหมด
อา
แล้วหยิบมาทั้งชิ้นได้เลยนะครับ
ยกขึ้นมา อ๋อ มันก็จะมีที่ก่งที่กดอะไรมาเรียบร้อย คุณผู้ชมไม่ต้องต่ออะไรทั้งนั้น
ใช่ครับจริงๆเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยก็เสร็จแล้วแต่ว่าถ้าในเครื่องใหม่จริงๆอาจจะมีถุงพลาสติกเล็กน้อยเราก็แกะออกนะครับ
เออ เอาออกเอาออกนะจ๊ะคุณผู้ชม
อ่านะครับไม่งั้นน้ำจะไม่ไหลนะครับผมโอเคทีนี้ส่วนที่เพิ่มประโยชน์ให้กับน้ำก็คือจะเป็นไส้กรองหินแร่นะครับ
อืมเออค่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นฝานะคะคุณผู้ชมมันก็จะมี
ใช่ครับ
สอง ชั้นตรงนี้อา
อ่าเราเปิดฝาไส้กรองหินแร่นี้จริงๆจะอยู่ในฟองน้ำกันกระแทก
อ๋อค่ะ
เราก็แกะออกมาแล้วก็วิธีการใช้งานครั้งแรกเนี่ยเราก็แค่เอามาเขย่าแกว่งแล้วแช่ในน้ำในช่วงเวลานานขนาดไหนในช่วงเวลาที่
อา
กรองน้ำทิ้งไปประมาณ สองถึงสาม น้ำเป็นการวอร์มเครื่องครั้งแรกเท่านั้นเอง
อ
เราเติมน้ำเข้าไปเต็มตรงนี้
ืม
น้ำค่อยๆไหลลงมาผ่านกระบวนการกรองทั้งหมด
ค่ะ
เก้า ขั้นตอนนะครับ แล้วก็เทน้ำทิ้งไป เมื่อ เอ่อ เมื่อกรองไปประมาณ สองถึงสาม รอบ เราค่อยเอาหินแร่เนี่ยมาใส่กลับเข้าที่เดิมครับ
ค่ะ อืม
และก็กรองน้ำ จริงๆเนี่ยน้ำสะอาดเนี่ยดื่มได้ตั้งแต่น้ำแรกอยู่แล้ว แต่ว่าที่เราให้กรองทิ้งไปเนี่ยเผื่อว่าเป็นการล้างคราบฝุ่นต่างๆเล็กๆน้อยๆ
อา อา ค่ะนิด ๆหน่อย
ครับ
ๆ แล้วเพื่อความสบายใจ
ใช่ครับและเป็นการกระตุ้นการทำงานของไส้กรองอัลคาไลน์ให้สมบูรณ์แบบด้วย
ถูกไหมคะ? อืมขอจะ
นะครับผม
ขอโทษนะคะอาจารย์หมายความว่าชิ้นแรกเนี่ยคือหินแร่
ครับ ครับ
ชิ้นเมื่อกี้ที่อาจารย์หยิบขึ้นมานะคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือหินแร่แต่ข้างในเนี่ย
ใช่ครับ
ข้างในตรงนี้มันคือไส้กรอง
ครับ ตรงนี้คือไส้กรองขออนุญาตยกให้ดูนะครับ
อา อันนี้คือไส้กรองนะคุณผู้ชมนะคะ มีไส้กรองอยู่แล้ว อันนี้คือ เก้า ขั้นตอนนะคะ
ครับ
หินแร่เนี่ยคือต่างหากที่เราจะใส่ลงไป
จริงๆจริงๆทั้งหมดรวมนะครับ ทั้ง ทั้งการกรองนะครับ และหินแร่นะครับ และระบบต่างๆ ก็จะเป็น เก้า ขั้นตอนรวมกัน
อ๋อโอเคค่ะ
กระบวนการกรองข้างล่างจริงๆจะมีอยู่ ห้า ขั้นตอน
ค่ะ
นะครับ ก็มีกรองฝุ่นกรองสารฆ่าเชื้อครบนะครับ
อาเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราควรจะเปลี่ยน
ครับ
เราควรจะเปลี่ยนตัวไหนคะอาจารย์?
ครับ จริงๆเวลาเปลี่ยนเนี่ยจะเปลี่ยนพร้อมกันทั้งคู่นะครับ
อา
ตัวนี้ด้วย แล้วก็ตัวไส้กรองข้างล่างนี้ด้วยนะครับ วิธีเปลี่ยนง่ายมากครับ ก็หมุนออก แล้วก็เปลี่ยนพร้อมกันนะครับพร้อมกับตัวนี้
โอ๊ยตายง่ายกว่าเปลี่ยนหลอดไฟอีกคุณผู้ชมแค่นี้เองเหรอ?
ใช่ครับแล้วก็เอาสมมุติว่าไส้กรองใหม่ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ
อ๋อ แล้วก็หมุนแค่นั้นเอง
หมุนค่อยๆปุ๊บ มันก็ค่อยๆเข้าไปนะครับปุ๊บ
อา หมุนให้ตรงเกลียวของมัน
อ่า
นะคะ
ก็เป็นอันเสร็จพิธีง่ายมากๆเลยนะครับผม
ง่ายมาก แล้วก็ตั้งที่บ้าน
ตั้งที่บ้านนะครับ
อ้อ
พกพาไปที่อื่นก็ได้ สมมุติว่าถ้าเกิดเราจะไปตามรีสอร์ทไปพักกันที่อื่นๆ
อืม
หรือจะตั้งตามที่ทำงานพกไปได้นะครับ
เออเอาไปได้นะ จริง ๆ อาจารย์ มันเอาไปขยายงานได้นะ
ครับ ขยายงานง่ายมาก อย่างที่ผมบอกว่า
อา
ถ้าเกิดว่าจะไปขยายงานนะครับ ก็แค่
ยกไป
ยกใส่ จะใส่กล่องก็ได้นะครับ กล่องเราไม่ต้องทิ้งนะครับ
อา
เก็บใส่ได้เลย
อา
อย่างที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับผม
ค่ะ
โชว์ให้ดูว่าก็หยิบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ
ใส่ไป อา
แล้วก็ใส่ตัวนี้ปิดเข้าไป
ครอบไป แล้วก็ปิดฝาไป
ครับแล้วปิดฝาก็เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เอาไปขยายงานได้
นะครับ พอถึงบ้านลูกค้าก็อาจจะหยิบออกมาปุ๊บ
ตั้ง
แล้วก็โชว์ให้ดูง่ายๆครับ
เอามันสนุกด้วยนะ
อ่า นะครับ ออกมาเรียบ เรียบร้อยครับ ง่ายๆแค่นี้เอง
อา
นะครับก็เป็นจุดเด่นของเขาว่าเขาเคลื่อนย้ายได้โดยง่าย
ง่ายมาก อืม
แล้วก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันสะดวกสบาย
ค่ะแล้วมันก็น่าเชื่อถือ
นะครับ ใช่ครับ ตั้งห้องครัวก็ได้ ห้องรับแขกก็ได้
เออ
อ่าตั้งหัวนอนก็ได้นะครับอืม
นะคะ เออจริง
ครับ
ในห้องนอนเนี่ยสำคัญนะคะเออ
ใช่ครับ
คราวนี้อาจารย์ขา เวลาเราใส่น้ำ เราใส่ลงไปตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรามีปริมาณการใส่ไหม เช่น สมมุติว่าทุกวันเนี่ยเราควรดื่มน้ำอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์สอนเราคือ
ครับ
หนึ่งจุดห้า ถึง สาม ลิตร
ครับผม
เราควรจะใส่ลงไปเนี่ย
ครับ
อยู่ถึงตรงไหน ควรจะใส่ไปทีละเยอะ ๆ หรือน้อย
ครับ
ๆ ใส่แล้วให้มันกรองรอไว้ได้ไหม
อา โอเค จริงๆเป็นคำถามที่ดีมากนะครับอย่างที่บอกว่าการใส่
ค่ะ
การเติมน้ำเนี่ย เราเติมน้ำจะใส่เยอะใส่น้อยยังไงก็ได้ แต่ขอให้เต็มที่ก็คือไม่เกินตรงนี้
ค่ะ อื
สมมติว่าข้างล่างเนี่ยแปดลิตร
ม
ข้างบนหกลิตร ถ้าเกิดว่ามันใกล้ๆลงมาใกล้ๆก๊อกแล้วนะครับ คือเริ่มปริมาณน้อยลงแล้ว อย่าง อย่าง อย่างที่บอกว่าจากแปดลิตรเหลือสองลิตรแล้ว
ค่ะ
เราก็เติมเต็มข้างบน
อา ก็ให้มันค่อย
มันก็จะลงมาเป็นแปดลิตรเหมือนเดิมนะครับ
ๆกรองลงมา
เราไม่ต้องรอนะครับ
อ๋อ
บาง บางท่านบอกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ทำไมมัน
นั่งรอนั่งดู
อืมนั่งรอนั่งดู ก็จะเหมือนกับว่าเวลาหุงข้าวแล้วเรา เรารอข้าวสุก
ไปนั่งดูเออ
มันก็จะรู้สึก เอ๊ะ ทำไมมันไม่ไม่ใช่ครับ
ทำไมนาน เราทิ้งไว้เลย ให้มัน
ใช่ครับ
ให้มันพอ ๆ แบบ
ใช่ครับ
นะ พอประมาณ
เราก็กะระยะว่าโอเค มันเริ่มน้อยแล้ว เราก็เติมเต็ม
ค่ะ
แล้วก็ไปทำอย่างอื่นกลับมาก็มีน้ำดื่มทั้งครอบครัว
อา ค่ะ
ความเร็วประมาณ ยี่สิบ ลิตรต่อชั่วโมง
อ๋อ โอเค
ถือว่าพอเพียงอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าวันนี้เราเป็นคนที่ทานน้ำเกินวันละ
ใช่
ยี่สิบ ลิตรต่อชั่วโมง ก็อาจจะไม่เหมาะ
ค่ะ เออมันไม่เกินอยู่แล้วนะคะ
ซึ่งคงไม่มีนะครับ
คราวนี้อาจารย์ขา ในทุก ๆ วันเนี่ยเราต้องถอดออกมาล้างไหม
ครับผม ครับ
มันจะมีตะไคร่ไหม?
อา จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าตั้งในสภาวะที่ไม่ได้โดนแสงแดด หรือว่าไม่ได้น้ำ
ค่ะ
น้ำดิบไม่ได้มีปัญหานะครับ จะไม่ต้องล้างอะไรเลย
อื
นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว
ม
หนึ่ง ปีมันโอเค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่สามารถควบคุมฝุ่นตะกอนตรงนี้ได้เราก็อาจจะต้องมีการเช็คผ้ากรองออกมาดูว่าสักหน่อยนะครับผม
ค่ะ ใช่ อืม
ซึ่งไส้กรองข้างในเนี่ยเราสามารถหมุนออกมาได้โดยง่าย เพื่อดูผ้ากรองขาวเท่านั้นเอง
อา
ซึ่งหน้าที่ของเขาคือตัวกรองฝุ่นนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่ยาก ตรงนี้ง่ายง่ายมาก
อา เพราะฉะนั้นก็อาจจะสามารถทำความสะอาดได้บ้างตามแต่ลักษณะของน้ำที่เราเติมลงไป
ใช่ครับ ใช่ครับ พูดง่ายๆก็คือทำความสะอาดได้ตามคู่มือซึ่งง่ายจริงๆนะครับขนาดเปลี่ยนไส้กรองเมื่อกี้ยังง่ายเลย
อา ยังง่ายเลยประกงประกอบยังง่ายเลย
อ่าอันนี้แค่หยิบมามาล้างนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง
ค่ะ เรียกได้ว่านี่เป็นเครื่องมือนะคะที่จะทำให้ หนึ่ง คือสุขภาพของคุณผู้ชม แล้วก็ตัวของคนที่คุณผู้ชมรักนะคะ
ครับ
เรียกว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ
ครับ
สอง เป็นอุปกรณ์ที่จะสามารถพูดตรงๆ คือเพิ่มรายได้
ใช่ครับ
ขยายธุรกิจของคุณผู้ชมได้ เรียกว่าง่ายมากเลยอะแล้วก็คือ
ใช่ครับ
โอ้ ใครๆก็ต้องทานน้ำนะคุณผู้ชม
ครับผม
ถูกไหมคะ
อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปขยายงานจริงๆ
เออ
นำเสนอลูกค้าจริงๆเนี่ย เราอาจจะยกตัวเครื่องไปทั้งตัวก็ได้จะได้
ค่ะ
จะได้ภาพที่ดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เตรียมตัวพร้อมขนาดนั้น
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญเวลาเราออกจากบ้านเราต้องทานน้ำไหมครับ
ทานอยู่แล้วเออ
เราก็อาจจะต้องกดน้ำออกจากบ้านไปนะครับ ใส่ขวดสักขวดนึงนะครับไว้ดื่มตามปกติ
อา ค่ะ
และถ้าเกิดว่าเจอผู้มุ่งหวัง
ค่ะ
เขาสนใจจริงๆ
อา
เราอาจจะพูดถามเขาตรงๆ เออ พี่รู้จักน้ำด่างไหม น้ำอัลคาไลน์ไหม
อา ค่ะ
ที่บ้านเคยได้ยินไหมนะครับ ถ้างั้นพี่มีเวลาสักห้านาทีไหมครับ เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู
อืม อา
และเราก็ทดสอบให้ดูครับว่าน้ำด่างกับน้ำที่เขาดื่มอยู่ มันมีความแตกต่างกันยังไง
ทดสอบยังไงคะอันนี้เป็นน้ำที่อาจารย์เตรียมมานะคะก็คือกรองออกมาจากเครื่อง
นะครับ ใช่ครับ
Safe Plus Alkaline เนี่ยแหละนะคะ
อ่า สมมุติจริงๆ ถ้าเกิดเราเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่เอามาลองทดสอบดูนะครับ จริงๆ น้ำที่มีความเป็นด่าง หรือว่ามีความ ความเป็นกรดด่างที่แตกต่างกันเนี่ย ก็จะให้ค่าสีออกมาแตกต่างกัน
ค่ะ
อย่างที่เราเคยเห็นการสาธิตไปบ้างแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม ตรงนี้ครับน้ำยาทดสอบ พี เอช นะครับผมก็หยดลงไป
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเจอน้ำที่มีความเป็นกรดด่างนะครับ เช่นมีความเป็นด่างสูง ก็จะมีสีค่อนข้างเป็นสีน้ำเงิน
อ๋อ
นะครับ เราก็เทียบดูน้ำเงินชัดเจนครับ
น้ำเงินชัดเจนเลย
ถ้าเป็นน้ำ อาร์ โอ หรือน้ำที่มีความเป็นกรดก็จะเป็นสีเหลือง นะครับถ้าเป็นน้ำทั่วๆไปก็อาจจะเป็นสีเขียว
อ๋อค่ะ
หรือน้ำเงินอ่อนกว่านี้
อืม ค่ะ
น้ำแร่ก็จะเป็นสีน้ำเงินอ่อนๆนะครับ
ค่ะ
แต่น้ำอัลคาไลน์ที่เหมาะเนี่ยก็คือสีประมาณนี้นะครับผมกำลังดี
อ๋อ
ซึ่งเราเทียบได้จะมีตารางเทียบสีต่างหากนะครับ
ค่ะ
ไม่มากไม่น้อยเกินไป ถ้าเกิดว่าเข้มเกินไปเป็นม่วงเป็นเป็นเป็นสีดำอันนั้นอาจจะเยอะเกินไป
อืม อา ค่ะ เพราะฉะนั้นปริมาณที่พอดีก็คือประมาณนี้
ใช่ครับ
นะคะเอาล่ะค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับความรู้เกี่ยวกับน้ำค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตของคุณผู้ชมเลยนะคะ ที่สำคัญที่สุดค่ะวันนี้นะคะ เราได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวช่วย ตัวสำคัญที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงน้ำธรรมดาในชีวิตคุณผู้ชมเนี่ยให้กลายเป็นน้ำในอุดมคติ
ครับ
ซึ่งดีต่อสุขภาพของคุณผู้ชมเองและคนที่คุณผู้ชมรักนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ อาจารย์พีระเดชสิริเขตค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการติชมรายการหรือว่าติดตามรายการย้อนหลังนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้เลยค่ะ วันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ